หยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้
เจ้านายครับเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ก็เด็กคนนั้นนะสิเก็บโทรศัพท์ฉันได้แล้ววิ่งหนีไปเลย นายรีบตามไปเอาหน่อยสิ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมตามมากลับมาให้นะครับ
น้องเป็นอะไรหรือเปล่าโดนผึ้งต่อยเจ็บไหม อ่ะกินขนมปังก่อนจะได้หายไวๆ
พี่เจอพี่เจอ พี่ดูนี่สิ
โทรศัพท์มิลินไปเอาโทรศัพท์มาจากไหน
หนูเก็บได้ที่สถานีรถไฟ
ถึงเก็บได้ก็ไม่ควรเอามาแบบนี้รีบเอาไปคืนเขาเถอะ
ไม่ หนูเก็บได้ หนูไม่ได้ขโมย หนูไม่คืน
ทำไมน้องทำแบบนี้ล่ะพ่อเราเคยสอนเราไม่ใช่หรอว่าถ้าไม่ใช่ของของเราก็ไม่ควรเอามาแบบนี้ โทรศัพท์นี้น่าจะแพงด้วยรีบเอาไปคืนเขาเถอะ
พี่เจอ แต่ถ้าเรามีโทรศัพท์เครื่องนี้ เราก็สามารถโทรหาพ่อแม่ได้ทุกวันเลยนะ
ยังไงก็ไม่ได้เอาไปคืนเดี๋ยวนี้
เจ้านายครับ ดูเด็กพวกนั้นสิครับทำงานเป็นแก๊งเลยอ่ะ น้อง เอาโทรศัพท์เจ้านายพี่คืนมานะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับคุณน้าน้องสาวผมไม่ควรเอาโทรศัพท์ของคุณน้ามาที่นี่ ผมคืนนะครับ
นี่ครับเจ้านาย
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะน้าไม่โทษพวกหนูหรอกนะ
มิลินรีบขอโทษเขาเร็ว
ขอโทษค่ะคุณน้า
ว่าแต่โทรศัพท์เครื่องนี้สำคัญกับหนูขนาดนั้นเลยเหรอทำไมต้องวิ่งหนีขนาดนั้นด้วยล่ะ
ใช่ค่ะคุณน้า
แต่ว่าพวกหนูยังเป็นเด็กกันอยู่นะ จะเอาโทรศัพท์ไปทำไมเหรอ
คือว่าพ่อกับแม่พวกเราไปทำงานที่ต่างจังหวัด ไม่ได้กลับมาหลายปีแล้วค่ะคุณน้า ปกติ พี่เจอก็ต้องคอยดูแลพวกหนู เวลาพวกเราอยากคุยกับพ่อกับแม่ เราก็ต้องไปขอยืมโทรศัพท์คุณลุงท้ายหมู่บ้านนู่น
พอได้แล้วมิลินไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ไว้เราเก็บเงินครบค่อยไปซื้อโทรศัพท์ ไปเราไปเก็บขวดขายจะได้มีเงินซื้อโทรศัพท์ไวๆ
ค่ะ
ฟีฟ่า คุณไปเอาขนมหลังรถผมมาให้หน่อยสิ
ครับเจ้านาย
น้ำเหนือ น้ำเหนือนั่งรอพี่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่กับพี่มิลินจะไปทำงานก่อน ไปเราไปกันเถอะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่ก็ไม่อยู่ด้วย เสร็จกูแน่ หนูอยากกินลูกอมไหมจ๊ะ อ่ะน้าให้นะ ที่รถนายังมีอีกเยอะแยะเลยนะ ไปไปเราไปเอาขนมกัน ไป ไปลูก
เฮ้ย นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ ปล่อยน้องผมหน่อยนี่นะ
เสียแผนกูหมด
ฟีฟ่ารีบตามไปเร็ว
ครับครับครับ
น้ำเหนือเป็นไรหรือเปล่า
หนู ขนมนี้นะซื้อไว้ให้หนู เอาเก็บไว้กินที่บ้านนะ
เมื่อกี้ผมต้องขอบคุณคุณน้ามากๆเลยนะครับ ขนมนี่ผมรับไว้ไม่ได้หรอกนะครับ
รับไว้เถอะนาเก็บไว้ให้น้องๆกินก็ได้
งั้นขอบคุณนะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาออกมาข้างนอกเนี่ย เราต้องระวังตัวให้ดีล่ะ เราเป็นพี่คนโตต้องดูแลน้องๆให้ดี รู้ไหม
เข้าใจแล้วครับคุณน้า มิลลีเรามากินขนมกันเถอะ โทรศัพท์
เจ้านายครับ นี่ครับขนม
เย้ เราจะมีโทรศัพท์โทรหาพ่อกับแม่แล้ว
เย้
<laughs>